โอเคครับ ตอนนี้เรากำลังจะขับรถไปเอา ฮาร์ดดิสก์นะฮะ ที่เพิ่งส่งเคลมนะฮะ แล้วก็เพื่อเอามาใส่ใน ไอตัว MacBook Pro ปี สองพันสิบสอง นะครับ ตัวเครื่องหนาหรือว่า Unibody นะฮะ แล้วเดี๋ยว เราออกไปเอาฮาร์ดดิสก์เสร็จปุ๊บ แล้วเดี๋ยวคืนนี้เราจะได้ ยัดมันกลับเข้าไปในเครื่องนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ความยากง่ายในการเอามันยัดเข้าไปในแทนไอตัว ดี วี ดี Drive นะฮะ จะเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวคืนนี้เรา จะได้เจอกันนะครับผม โอเคฮะ ตอนนี้เราก็ได้ฮาร์ดดิสก์มาแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการเอาฮาร์ดดิสก์ที่ได้จากการเคลมมานะฮะ ยัดไปใน bay ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะ ก็ง่ายๆฮะ ก็ มันก็จะมีเครื่องมือเนาะ เราก็ถอดเอาฮาร์ดดิสก์ยัดเข้าไปเลยนะฮะ ง่ายๆ ต้องดูเขี้ยวก่อนนะครับ ว่าอย่างไรนะฮะ โอเค ง่ายๆ ยัดเสร็จก็สไลด์เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมยึดน็อตให้เขาด้วยนะ เพราะเดี๋ยวเราต้องถอดเอา ดิสก์ด้านในออกเนาะ มีน็อตสองตัว ไอ้น็อตด้านนี้จะยากหน่อยนะ มันจะมีน็อตด้านหนึ่งเนาะ ยึด ยึดไม่ให้ฮาร์ดดิสก์เขาเคลื่อนนะฮะ ต้อง ต้องค่อยๆ อันนี้ยัด ยัดเข้าไปแล้วนะหนึ่งข้างนะฮะ โอเค ด้าน ด้านนี้ฮะ ด้านนี้จะลำบากหน่อย เรียบร้อย โอเค ไม่ลื่นไม่ไหลนะฮะ คือเราต้องยึด ยึดน็อตเข้าไปเพื่อไม่ให้มันลื่น โอเค ต่อมาแล้วก็ ต่อมาเราก็มาที่ตัวนี้เนาะ มาที่ตัวอันนี้นะฮะ อันนี้วางกันก่อน มาที่ MacBook ของเรานะครับ ไม่ยากคว่ำมันลงฮะ อันนี้ต้องใช้ไขควงอีกเบอร์หนึ่งนะ มันเล็กนะครับ เราใช้ไขควงหลายตัวเลยนะ วันนี้นะ พยายามดูดีๆนะฮะ น็อตเขาจะไม่เท่ากันนะ แม็กนะ น็อตจะไม่เท่ากัน โอเค ตอนนี้เราขอถอดน็อตครบทุกมุมแล้วเนาะ มันก็จะดึงออกมาง่ายนิดนึงนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการเอาฮาร์ดดิสก์ลูกนี้ใส่เข้าไปในนี้แทนไอตัว Bay หรือ ซี ดี ไอ ซี ดี ROM นะฮะ นี่ คือ คือผมเนี่ยได้ยัดนี่ไว้ละ เป็นใช้เราใช้ solid state อยู่แล้วเนาะ แต่เดี๋ยวเราจะเอาฮาร์ดดิสก์ลูกนั้นมาแทนที่ตรงนี้ง่ายๆนะฮะ สิ่งแรกที่จะต้องทำนะฮะ คือถอด ถอดขั้วแบตก่อนนะ เพื่อกันมันช็อตนะครับ ขออนุญาตนะ เดี๋ยวผมโฟกัสให้นะ นี่นะฮะถอดขั้วออกก่อน อันนี้เป็นพอร์ตตัวนี้ โอเค หนึ่ง สอง แล้วก็ดึง ดึงสายตัวนี้ดึงง่ายๆฮะ ค่อยๆดึง ดึงตรงๆครับ โอเค เรียบร้อย นะ ตอนนี้ก็มาดูในส่วนของน็อตนะ มันจะมีน็อตอยู่สองตัว สำหรับตัวนี้นะ โอเค ถอดน็อตตัวแรกออกก่อนปึ๊บ น็อตตัวที่สอง ตอนนี้เราก็ถอด connector ตัวนี้ออกมาแล้วนะ ต่อมาก็จะเป็นหัวอีกตัวหนึ่ง หัวตัวไหนวะ ตัวนี้ หรือเปล่า เดี๋ยว test ก่อนนะฮะ ใช่แล้ว น็อต ตัวนี้ สอง แล้วก็น็อตอีกตัวจะอยู่ตรงนี้ ใต้ ใต้แผงนี้นะฮะ ยกขึ้นได้เลยนะครับแผง สามตัว โอเค หลังจากนั้นเราก็ยกเบออกนะฮะ เบ ยกระวังหน่อยนะฮะ มันค่อนข้างที่จะคล้องเกี่ยวเยอะเนาะ เรียบร้อย นี่เราก็เอาไอ้ตัว ดี วี ดี ROM ออกมาแล้วนะฮะ เช็คความเรียบร้อยหน่อยว่าเราทำอะไรเสียหายหรือเปล่านะฮะ ก็ไม่มีอะไรเสียหาย เดี๋ยวเราจะต้องถอด connector ตัวนี้ก่อนเนาะ โอเค เดี๋ยวเราถอด connector ออก เดี๋ยวไปเสียบกับหลังเบตัวนู้นนะฮะ โอเค ค่อยๆ move ไปทีละอย่างนะครับ น็อตตัวนี้ เหน็บแตกแล้วนะฮะตอนนี้ โอเค หลังจากถอดตัวนั้นเสร็จปุ๊บ เราก็จะมายึดที่หัวถาดนะฮะ เราต้องจินตนาการก่อนเนาะ โอเค ผมเข้าใจแล้ว ว่าน็อตนี้มันจะไว้ยึดยึดกับตัวเครื่องนะต้องต้องใส่ให้ถูกนะครับ โอเคแน่นละเดี๋ยวเช็คความเรียบร้อยอีกทีว่าใส่ถูกด้านไหม โอเคตรงเป๊ะนะฮะ ทีนี้เราก็จับมันยัดกลับไปที่เดิมครับผม อย่าลืมใส่ตัวนี้นะ connector นะ โอเค วางให้ตรงล็อกนะครับแล้วก็เอาน็อตยัดกลับไปที่เดิมนะ ง่ายๆ ไม่ต้องขันแน่นก็ได้นะเอาให้มันลงล็อกไปก่อนเนาะแล้วก็ ให้มันลงล็อกไปก่อน โอเคครบสามรูอ่ะอ่าโอเค แล้วเดี๋ยวเราค่อยๆขัน รูหนึ่งแน่นละมารูสอง ขันนี้ไม่ต้องแน่นมากนะเอาให้ตึงมือก็พอนะ โอเคปึ๊บ ตึงมือละ เรียบร้อยนะฮะ ต่อมาในส่วนของตรงนี้นะอันตรงนี้อันตรายนะเราก็ยัดพอร์ตเชื่อมต่อนะครับลงไป โอเค สายนี้เรียบร้อย ส่วนสายนี้นะฮะ เจ็บนิดหน่อยฮะก็จับยัดเข้าไปตรงๆนะครับ อย่าลืมนะตรงนี้อันตรายนะยัดเข้าไปตรงๆนะ นะครับยัดเข้าไปตรงๆนะ ถ้าผมจำไม่ผิดตัวนี้มันคือสายเว็บแคมนะ โอเค เรียบร้อยนะฮะ เช็คเช็คอีกทีครับว่าแน่นดีหรือเปล่านะ หลังจากนั้นเราก็ไขน็อตคืนนะครับ อุ้ย โดนหัว เหมือนเดิมครับอย่าเพิ่งแน่นนะ อย่าเพิ่งแน่นอย่าเพิ่งแน่น โอเคหลังจากนั้นก็ขันให้แน่นครับหลังจากตึงมือแล้วนะ โอเค ตรวจเช็คความเรียบร้อยอีกทีครับก่อนเสียบช่องสาย power back เนาะ โอเคเรียบร้อยอันนี้เข้าแล้วโอเค โอเคไม่เคลื่อนโอเค หลังจากนั้นเราก็ปิดฝาได้ครับปิดฝาได้เลย โอเคมันจะมีมีล็อกของเขาอยู่นะ อย่าลืมก้านยาวหย่อนไปก่อนได้เลยครับน็อตเนี่ย ตัวยาวหย่อนไปก่อนเลย โอเค เป็นผมนะผมจะค่อยๆไล่ตามมุมนะ ยังไม่ต้องแน่นนะฮะค่อยๆค่อยๆใส่ตามมุมไป ผมหยิบหัวน็อตใหญ่เดี๋ยวนะ ผมหากันมันหัวน็อตมันใหญ่เกิน อันนี้แหละ นี่ก็ไล่เก็บน็อตนะ ที่เราไขค้างไว้นะ ครับหลังจากที่เราใส่ฮาร์ดดิสก์ไปแล้วนะฮะตอนนี้เราก็ขึ้นมาแล้วนะครับในส่วนของฮาร์ดดิสก์เดี๋ยวเราจะทำการ format ฮาร์ดดิสก์นี้เพื่อให้เป็นระบบของ Mac นะฮะใช้งานสำหรับ Mac โดยเฉพาะนะฮะเราก็ตั้งชื่อเป็น ดี เอ็ม อุ้ย ดี เอ็ม underscore เอช ดี โอเคฮะแล้วลองดูครับปึ๊บ โอเคทุกอย่างเรียบร้อยแล้วฮะ ดี เอ็ม เอช ดี นะฮะ ทุกอย่างจบปุ๊บเดี๋ยวเราไปดูว่าใช่ฮาร์ดดิสก์ตัวที่เราใส่ไปหรือเปล่านะฮะ เข้ามาที่ตัวนี้แล้วก็ไปที่พอร์ต SATA นะฮะ SATA Series เอ ที SATA นี่ครับโอเคครับนี่เห็นไหมขึ้นละเป็นฮาร์ดดิสก์ลูกที่เรา ทำการใส่เข้าไป Smart Verify นะฮะ โอเคไทยทุกอย่างถูกต้องนะครับผม โอเคครับสำหรับไลฟ์นี้ เอ้ยสำหรับวิดีโอชุดนี้ก็ประมาณนี้แหละฮะ ยำเครื่อง Mac ปี สองพันสิบสอง ตัวหนานะครับผม โอเค ขอบคุณครับ